งามคักหลายพี่น้องโป่งไม้งามคักหลายจ้า งามคักหลายต้นเดียวกอเดียวค่ะพี่น้อง งามหลายงามหลาย พี่น้องว่างามบ่ค่ะ โป๊ยเซียนจ้า ในกระถางเดียวกันสวยงามค่ะพี่น้องเอ้ยงามหลายเด้อ อันเดียวมานี่สามสีก็งามเด้อเด้อ ยานาคราชก็สวย สวยงามหลายพี่น้องเอ้ย บอนก็ยุบเบิดแล้ว ทนทนฝนบ่ไหวติ อันนี้นี่ งามค่ะน้ำพี่น้อง สวยงามหลายต้นมอนค่ะพี่น้องต้นมอน หมากมอนกำลังจับหน่วยค่ะเดี๋ยวพาเบิ่งหมากมอนพี่น้อง น่ะหมากมอนน่ะป้าดดกแท้พี่น้อง พี่น้องว่าดกบ่ ดกบ่ค่ะ น่ะ หน่วยมอนพี่น้อง น่ะหน่วยมอน หอยหอย ขึ้นมาสูงแท้หอย น้องเห็นบ่ หอย <laughs> สูงมาได้ก็ขึ้นได้เนาะ สมเขียวหวานพี่น้อง สมเขียวหวานสมจีนค่ะ อืม เห็นบ่ สมเขียวหวานจ้า หมักมอนหมักมอน หมักมอนพี่น้อง กำลังออกดอกตุ่มๆอยู่ เป็นหน่วยแล้วเด้อ หน่วยน้อยๆอ่อนๆอยู่ค่ะ นั่นผู้ดังยักษ์ใหญ่ค่ะพี่น้องต้นต้นบักย่อใหญ่เด้อค่ะ ย่อใหญ่ตัดลงครึ่งหนึ่งค่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใครกินแล้วก็โหกพร้อม แต่บักสมจีนสมเขียวหวานนี่แล้วไว้พี่น้องหน่วยใหญ่ พอกำปั้นพุ่นนะ อันนี้ก็ได้ฝนใหญ่หลายพี่น้อง โชคเก้าชั้นค่ะพี่น้อง จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ